ต่อกันที่รากหญ้ากีฬาไทยค่ะ วันนี้เสนอตอนศัทธาเเห่ง ชมพู-ฟ้า ทีมฮอกกี้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ติดตามจากคุณเมธีชิมจิ๋วค่ะ
สวัสดีครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เราเดินทางมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนะครับถ้าพูดถึงกีฬาฮอกกี้โรงเรียนแห่งนี้ไม่เป็นสองรองใครเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปค้นหาปัจจัยที่ทำให้ทีมฮอกกี้โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีประสบความสำเร็จกันครับ
การการเล่นกีฬาเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าเราจะไม่ต้องไปไปติดทีมชาติไปอะไรที่สำคัญคือมันเรื่องการออกกำลังกายถ้าพูดถึง สระวิทยาคมจะเรื่องวอลเลย์บอลใช่ไหม ถ้าพูดถึงสวนกุหลาบสระบุรีนี่คือต้องฮอกกี้เลย คือแรกๆเลยนะฮอกกี้มันจะเล่นอยู่ในค่ายทหาร ระดับชั้นประถม คือจะมีครูที่เป็นฮอกกี้เนี่ยเขาสอนไว้ นะครับพอมาเรียนอยู่กับเราเนี่ยเขาก็เริ่ม เริ่มมาพัฒนาต่อต่อเนื่อง กับคุณครูแล้วก็ที่สำคัญคือเด็กมหนึ่งพอได้เรียนปุ๊บเขาก็จะชอบ มองเห็น เข้าใจกติกา ดูแล้วมันสนุกส่วนหนึ่งเราก็ ไปสร้างให้โรงเรียนประถมอ่ะ แข่งแบบว่าจัดแข่งให้โรงเรียนประถมเข้ามาแข่งแล้วก็เอาทีมชาติไทยเนี่ยไปช่วย สอนให้โรงเรียนต่างๆที่สนใจนะครับแล้วก็มาจัดแข่งขันมันก็เลยทำให้บูมขึ้นมานะดังนั้นเด็กเราก็เลยติด ติดเริ่มติดเป็นตัวเยาวชนทีมชาติไทยอะไรขึ้นมา
ที่นี่สนามฮอกกี้ไม่ใช่เพียงแค่สนามกีฬาเท่านั้นนะครับแต่มันคือพื้นที่ปลูกฝันของเยาวชน ที่เริ่มต้นจากศูนย์แต่ไม่เคยยอมแพ้ จากความมุ่งมั่นทุกวันพวกเขาเรียนรู้ว่าเหงื่อทุกหยดคือบันไดสู่ความสำเร็จ ไปให้ถึงจุดหมายโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารของโรงเรียนแหละครับ
สำหรับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนะคะ เรามีการพัฒนานักเรียนทั้งในด้านวิชาการแล้วก็ด้านกีฬานะคะ ตั้งแต่ตอนรับสมัครเข้ามาเลยค่ะ ระดับชั้นม หนึ่ง ม สี่ เรามีการสอบความสามารถพิเศษสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬาด้วยค่ะ จะมีการพูดคุยกับคุณครูผู้สอน และคุณครูผู้สอนเนี่ยก็ทำความเข้าใจโดยตรงกันทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าการที่นักเรียนไปแข่งหรือว่าไปฝึกฝนเนี่ยก็ถือเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนจะไม่มีปัญหาเรื่องของเวลาเรียนค่ะ โดยที่ครูผู้ฝึกสอนเนี่ยจะทำเอกสารมาชี้แจงว่านักเรียนจะไปแข่งกี่วันวันไหนบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะแจ้งให้กับครูผู้สอนทราบ นักเรียนเนี่ยจะไม่เสียเวลาเรียนค่ะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยอาจจะต้องกลับมาแล้วก็ตามงานให้ทันเพื่อนๆค่ะ
ทีมฮอกกี้สวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี พลังของคนรุ่นใหม่ที่จะพาชื่อเสียงของโรงเรียนไปให้ไกลกว่าที่เคยเป็นล่ะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในศิษย์เก่าที่อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับมาทำทีม ซึ่งโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยก็จะมีทีมนักกีฬาฮอกกี้ที่สานต่อมาอยู่แล้วครับ ทีนี้พอผมได้เข้ามาทำทีมฮอกกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาสานต่อจากสิ่งที่มีอยู่นะครับ แต่ว่ากีฬาฮอกกี้จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเด็กนักเรียนที่เข้ามาเล่นใหม่ครับเขาจะไม่รู้จักกีฬาฮอกกี้ เราก็ต้องเข้ามาเพื่อที่จะแบบ ใช้พี่ศิษย์เก่าในการโปรโมทนะครับจากผลงานที่ผ่านมาจากการติดทีมชาติจากการเล่นแล้วได้อะไร เพื่อมาชักชวนน้องๆรุ่นใหม่ๆเข้ามาเล่นนะครับ เป้าหมายในตอนนี้นะครับก็คือเราจะทำให้ฮอกกี้สวนกุหลาบครับกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นนะครับ
ถ้าคิดถึงฮอกกี้ต้องคิดถึงโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีนะครับ แน่นอนนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่ฮอกกี้แต่ยังมีดีในเรื่องของกรีฑาด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาติดตามกันครับมานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงานครับ
ขอบคุณคุณมานิตและคุณเมธีด้วยนะคะ ก็โอ้โหโปรยไว้แบบนี้น่าติดตาม เดี๋ยวต้องรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ
ดูรอดูทีมกรีฑากันต่อนะครับ